สวัสดีค่ะเอฟทแฟนสองแม่น้อยพระรวยมื่อนี้แม่น่อยพระรวยก็ได้เดินทางมาวัดพระตีเนาะค่ะพระตีพันก็เคยให้เลขถือกสามตัวมาแล้วเนาะค่ะพระอาจารย์พันก็สั่งพระมหาจากักรพริวางวันที่หานั่นก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนาะค่ะเอากไม่เพยเบิองน้ากันเนาะค่ะว่าพระมหาจากักรพรที อาจารย์พันสางสงามซ้ำไหลมาไปเบิองน้ำกันค่ะย่งางอ้อมไปเบิองข้างนาเนาะค่ะตอนนี้แอดกะสีผ้ายางไปเบิองข้างนาพระมหาจัก,กรพรรดิมีความสวยงามอิริยค่ะซึ่งกับบอท่านในเลี่ยวสมบูรณ์แบบเนาะค่ะยางขาดอยู่หลายอย่างขาดงบประมาณอยู่ประมาณเกือบแสนพูดละค่ะ

ก็ได้ความเมตตาอาุเคราะ์จากาสายธรรมย่างนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามมาที่นำบอกมาก็ตั้งพันกิโลอาจารย์ก็นั่งสวดอยู่นี่ทุกวันสวดอะไรสวดสร้างบาร,รมีต่อดวงสตาให้กับญาติจมที่ว่าชื่อของเราจะในนี้หมดอาจารย์เก็บเข้าในนี้หมดทุกคนที่มาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ แต่ก็พูดเยอะไม่ได้เจ็บพอยังก็เปลี่ยนเพราจางานสามมืค่ะไ้างกเันเดินงานคนเดียวสิ่งคนเดียวแล้วก็ร่วมทั้งไปขอทางอำเภอจัดงานว่าเราต้องขอก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยทีนี้ก็ขาดเจ้าภาพสีจริงนั่นแหละก็ไม่มีอะไร ก็ตอนนี้เหลือสีเบิกแนด่ละเปลือกคุณนารมคุณนารมคุณนารมเอ่อเปืือนเปืือนแล้วก็ทำอันนั้นตัวคาถาป้ายป้ายใครจะเป็นเจ้าภาพจะทำป้ายเออเป็นหินอ่อนป้ายธรรธิฏฐานเออของพระคาถามหาจักรพรรดิเออแม่น่ามากมากาบไหว้กจะได้อะนี่ป้าย อธิานาะคแล้วก็อจารย์ก็ได้ไปอันนั้นไปจะเป็นเจ้าภาพบุชาก็องหนึ่งห้าพันได้ไหมไปดูแล้วถ่ายลงแล้วแหละแต่ว่าอ่ของหลวงปู่ดูลงไปจะเป็นเจ้าภาพก็ไดแล้วก็หลวงปู่ทวดก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ธรรมะก็ที่จะไปขอบุชาที่กับหลวงปุขาท่านเอาทัศน์ศนุเคราะห์ท่าสามองค์ข้างหน้าได้แล้วตรงนั้นยังไม่มีปัจจัยไปเอากับท่าน ทัว่าแปลนั้นก็ได้ใครก็จะเป็นเจ้าภาพปาดหลายอย่างอาจารย์ก็จะรวบรวมเทพื้นทีน่นี้อันนี้ก็จะเริ่มเปิดแล้วถ้าใครจะสอบถามจะเป็นเจ้าภาพตวงเนตรทุกอย่างให้องค์พระเราเสร็จสมบูรณ์ถ้าถามว่านี้เสร็จสมบูรณ์มันก็แค่แปดสิบถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็คือว่าเราต้องได้คุณทาพิศเศษแล้วก็เปิดตาเนตรจะมีผ้าไตรมีบาทให้ท่าน อันนี้ที่เราตั้งกันไว้ตั้งแตท่ทีแรกที่อาจารย์มาหยยบธรณีสงตรงนี้ทีแรกเนี่ยเช่ว่าเอากงประมาณแค่หล่อใช่ไหมจบไปแล้วอาจารย์ได้ปิดบัญชีนั้นแล้วไม่มีทีนี้ก็ให้เข้าอาจารย์โดยตรงโอ้บัณฑิ้เอาเข้าบัญชีไหมบอกค่ะบัญชีเก็ป,ปิดไปแล้วปิดคือว่าเปิดบัญชีไหมเพื่อที่จะถามพี่น้องภูม มีจิตศ,ศรัทธาพ่นสิได้รวมบริจาคเขามาโดยตรงมากกับทางวัดเลยตอนนี้เนะาะจะเพราะว่าผู้ใหญ่บ,บ้านก็บอกให้ของประเทศเพราะว่าอาจารย์หาเองสร้างเองถ้าเราจะไปเอาดันผ้าป่ามันก็ยากถ้าสองผ้าป่าหายก็จะว่าอันนั้นอันนี้สู้เอาอย่างนี้อาจารย์ก็จะบอกคุณใครศรัทธาเพราะว่าอาจารย์ไม่ทําผ้าปา่าใครจะทําศรัทธาจากสร้างก็ติดต่ออาจารย์ได้ออครับไม่แล้ว แล้วแต่ศรัทธาครับแล้วแต่ศรัทธาครับรยวอาจารย์ก็ทีมีหมายเลขโทรให้นะครับหมายเลขโทรลุกพระก็คือว่า8 0 8 7ู0ย์แปสาขอชวนอีกครั้งหนึ่งนะคะชาชาๆนยค่ะศูนย์แปดศูน เจ็ดศูนย์ศูนย์สามหนึ่งเจ็ดครับพี่น้องก็จดจวย์ไปอครับพี่น้องใครอยากเป็นสภาพดวงเนตรหรือว่าอะไรสอบถามอาจารย์นะแล้วก็มีลูกแก้วที่ว่าจะวางตักท่าก็แปดท่านอาจารย์ก็ไปดูจจาแม่ลูกไปเบิ่งแล้วต่ว่าปัจจัยลูกผู้พ่อหมดันนี้ปัจจัยที่เลียก็คือว่า เหลียวโยมือนหาที่ว่ามาทำปุ่นดำลูกมาเฮ็ดสีเฮ็ดยังมอดอัดมานั่นมดบ่มีมมเหลียวโยอันพันหนึง่งลูกก็จะเอาไปซื้อสาม,มา,มารถโปลอยมาคัดลอยครับไม่มีสักกะบาัครับก็ล่อเพี่น้องสีก็น่อซัทธาสายบุญสายบุญเพิ่มมาเรื่อยๆเราที่นี่รถรถเด้อ พี่น้องเตรียมสมุดประกาครับองค์ที่หล่อที่วัดเราองค์ปฐมองค์พระมหาจักพรพรรดิเทพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้สร้างบาร,รมีที่วัดเราคือว่าเป็ชีเอหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลุตมาท่านได้สร้างบาร,รมีองค์ของเรานี่เป็นองค์ที่ 1. 1> หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดหนึ่งร้อยส,สี่สิบเจ็ดครับ เลขที fire, seven, Four, seven, s> <S ่ก้านทูบบวงสวงเปิดอันเชิญ479 4้ารถที่ว่านำแบบบล็อกมาตั้งแต่ทํามิงะอาจารย์ทำได้แต่ท้ายด้วย57 57จ็ให้าเจ็ดเสัได้สองตัวเนะ เลขท้ายห้าเจ็ดมีแค่นี้เออนั่นแหละใครจะร่วมทบุญกับอาจารย์ก็ติดต่อได้เด้อตามหมายเลขโทรตามหม,ม,มาเยเลขโทรเพราะว่าจะเข้าป<ม><ม>เชจชิอาจารย์ก็จะทำให้เรียบทำให้เสร็จเหมือนกันแหละปูพื้นปูอะไรเออรับรองโปร่งใสมาอาจารย์ก็ซื้อเลยเออ <Yeah. S 1> อาจารย์ก็จะไม่พูดถ้าพูดก็จะคล้ายๆอาจารย์จากเกินก็แล้วแต่ศรัทธาใครจะต้องทําแต่ว่าอาจารย์ไม่ทําผ้าป่าแล้วแต่ที่เราทํากันมาเออก็สําเร็จเพราะว่าเอาความที่เราพูดจริงทําจริงมีสัจจากนั่นแหละเอาตัววัดอ,อาจารย์ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านเอฟซี FC, ทุกท่านที่เคยร่วมกันมาให้มีความสุขความเจริญ ให้มีโชคมีลาบแล้วก็ตอนเย็นก็จะเริ่มฟังบทสวดมนต์เดอร์อาจารย์จะสวดพระปริอตต่อดวงสตาให้ญาติโยมที่ว่าเราร่วมกับอาจารย์จะสวดสวดนั่งสวดอยู่ตรงนี้จนกว่าจะเสร็สมบูรณ์เ้จะนารื่งเทตนางทำที่ที่อยู่จ้าเมื่อขึืนกับเหตุเพราะว่าต้องเหตุห้ยเพราะว่าที่เพราะว่าชื่อเสียงที่ได้โอนมาน่ะเป็น จำนวนเงินปัจจัยสามอยู่ในนี้หมดอยู่ในอ่ยูในวัดนี่เนาะค่ะอยู่ในฐานในนฐาพระจักรพรรดิย้อนลงมั้อันนี้อาจารย์พูดจริงนั่นแหละเราก็อุบฐธนาบุญเล้วทีนี้ก็เหลือดวงเนตรใครจะเป็นเจ้าภาพดวงเนตธสองเนตรก็สองหมื่นสองข้างข้างละหมื่นแล้วก็ปุราลมตาที่สามก็หมื่นเออแล้วก็ลูกแก้วแปดพันเออแปดพันแล้วก็สีจริงนั่นแหละ สีทองเออสีทองแล้วก็แล้วก็ไอ้หลวงปู่องค์เล็กจิ้นตั้งก็ห้าพันแต่ก็ได้ไปดูแล้วอาาจรย์ก็ไปดูว่าจะมาตั้งคู่ก็ได้เป็นหลวงปู่เป็นหลวงปู่ดูอ่าจ่าจ่ากับหลวงปู่อะไรนะเออหลวงปู่ทวดทวดตามาเออนั่นแหละแต่ก็ไปโอ้หลวงตามาลืมทวดเนื้อค่ะ ต้องบูชาท่านทําแล้วอาจารย์ก็บูชาถึงจะจะระจบอะไรก็เกิดขึ้นได้อา,อาจารย์ก็ขอให้เจฟซีทุกท่านจงมีโชคมีชัยอาจารย์ก็ได้ทําตามที่สัจจะวาจาพูดไปแล้วบางท่านก็จะคิดว่าเออาจารย์ตีมาที่ไรยังเห็นแต่ต่อหม้อเออเพราะว่ามันต้องดูเลิกดูยามวาจาก็ทำเพราว่าวันที่ห้าท่านพ<ข>อนดีไปงาม ห้องน้ำ90,000 <000. S 1> ตัวนี้60,000เป็นแสนห้าเพราะว่าตั้งงบกัน3แสนอันนี้แสนห้ารวมทั้งอะไรอาจารย์ก็ใายจ่ายใ,ให้เออทีนี้เหลืออาจารย์ก็เข้ากองทุนอของกองกลางวัดให้ผู้ใหญ่บ้านจ่ายค่าท่องเข้าไปอีกเหมือนอาจารย์ก็เหลืออีกเหมือนอาจารย์ก็มาซื้อสีก็หมดบรนุวรรณตาช่วยก็ซื้อมาแล้วญาติโยมง็บริจาคมาเออถ้าเราทําจริง ทำยังไงเขาก็ไม่ตรวจเพราะว่าพองอาจารย์มีแลือยู่ศูนย์บาทครับทำจริงตรงนั้นอาจารย์ปิดแล้วครับอันนี้คืออาจารย์เพิ่นทําจริงเล้วค่ะออามแบบสวยงามเลยค่ะเหลือโยกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์่ค่ะอาจารย์ครับครับแม่เหลือเหลืออีกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นจะสมบูรณ์ทุกอย่างนะค่ะแตว่าต้องมีพิธีพุทธาพิเศษนะคยต้องสุทไายด้วย ท่าพิเศษอาจารย์กส mm ิบไปเปลี่ยนเปลี่ยนให้บานเอาสายข้าคือเก่าล่ะทาบุญชั้นมีครับว่ามเจ้าภาพที่จะเป็นเออคนไดคนฉิมาเฮ็ดเองอาจารย์กสิบ่เบาไหลครันอาจารย์ก็เบเปิสิทศเอาคนเป็น้านอาจารย์ให้เป็นคนตรงตรงครับก็ปก็ขอจบแต่แค่นี้เนาะเอองยเงยแล้วก็สวดมนต์สาธุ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 สาธ พี่น้อง fc เดี๋ยวถ่ายคลิปเด้อครับเดี๋ยวถ่ายคลิปสีเอาตัวเลขให้พี่น้องเบื้องล้วครับค่ะนี่คือตัวเลขของพระอาจารย์ตีวันที่สิบหกเดือนท่านวาค้มสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่เนาะค่ะเงือปุ้ดใดมีจิตศรัทธาอยากสีท่าบุญร่วมกับพระอาจารย์ตีสั่งพระมหาจักรพรรดิก็ัตมารถโทรหาพระอาจารย์ตีได้เด้อค่ะเบื์โทรของพระอาจารย์ก็อยู่ข้างบนนี่เนาะค่ะ กรวมทำบุญกับพาะอาจารย์ตีใดโทรหาเพื่อนใดเด้อค่ะพี่น้องอีซี่